ครับสวัสดีครับนะฮะ วันนี้นะครับก็จะเป็นการบรรยายนะฮะในส่วนของฟิสิกส์นะครับผมในระดับชั้นม.4 นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงในส่วนของสมดุลนะฮะณวันนี้นะครับเราจะอยู่กันที่จุดของ คานนะครับหรือสมดุลนั่นเองนะฮะในส่วนของคานนะฮะคราวนี้เนี่ยนะครับขั้นแรกก่อนที่เราจะไปตรงอื่นนั้นเรามาทบทวนนะครับเรื่องของโมเมนต์หรือคานกันก่อนนะฮะสูตรที่ใช้ในการคำนวณโมเมนต์นะฮะก็คือ M เท่ากับอะไรฮะ F คูณ L ลูกนี่ก็คือสูตรที่เราใช้กันนะฮะในการหาขนาดของโมเมนต์คราวนี้เนี่ยเรามารู้จักความสัมพันธ์นะฮะระหว่าง F กับ L การที่ F กับ L จะคูณกันได้นั้นมันต้องตั้งอะไรกันตั้งฉากกันนะลูกอันนี้สำคัญมากๆเลยนะฮะนะคราวนี้ต่อไปครับ เราครูอ้อมก็จะยกตัวอย่างคานนะฮะให้พวกเราดูนะฮะก็คือคานตัวนี้นะฮะสำหรับคานตัวนี้นะครับจุดหมุนจะอยู่ที่ตรงนี้ฮะตรงหมุดตรงนี้แหละนะที่ครูอ้อมกำลังชี้อยู่นี้นะฮะคราวนี้ L เนี่ยนะฮะนะวัดอย่างไรสำหรับ L นั้นเราจะวัดจากจุดหมุนนะลูกไปตั้งฉากกับแรงเพราะฉะนั้นจุดหมุนถือได้ว่ามีความสำคัญมากนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะคราวนี้ต่อไปนะฮะเสร็จแล้วนะฮะ ตัว F ครับ F เนี่ยนะฮะที่เราจะมาใช้ในสูตรโมเมนต์ได้นั้นจะต้องตั้งฉากกับ L นะลูกย้ำอีกทีนะฮะ F จะต้องตั้งฉากกับ L ถ้า F ไม่ตั้งฉากกับ L นั้นนำมาแทนค่าในสูตรโมเมนต์ไม่ได้นะฮะหนูจำไว้เลยนะครับนะอันนี้สำคัญมากๆนะครับนะโอเคนะครับอันนี้ก็คือสาระสำคัญในเรื่องของโมเมนต์ฮะคราวนี้ทิศของโมเมนต์นะลูกมันจะมีอยู่2ทิศก็คือทิศทวนเข็มนาฬิกากับทิศตามเข็มนาฬิกานั่นเองนะครับนะคราวนี้หลายคนสงสัยว่ามันตามและทวนอย่างไรนึกถึงหน้าปัดนาฬิกาที่บ้านลูกนะฮะเราก็จะนึกออกอ๋อตามเข็มกับทวนเข็มมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะคราวนี้ต่อไปเสร็จแล้วนะครับเรามาดูภาพนี้ลูกอันนี้ครูอ้อมวาดไว้ให้ดูแล้วบางส่วนนะฮะ สำหรับภาพนี้นะฮะเราสังเกตนะครับว่าคานเนี่ยนะฮะนะมันจะพิงอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็มันหนัก60นิวตันนะลูกเห็นไหมตรงนี้แก้นิดนึงนะลูกมันเขียนเป็นเลข1หนูเขียนเป็น60นะลูกไปแก้ไขข้อมูลเล็กน้อยนะฮะเพราะมันผิดอยู่นะครับแล้วก็ทำมุมกับแนวระดับอยู่ที่37องศาตามภาพแล้วโจทย์ถามอะไรวันนี้ดูสิฮะจงหาว่าแรงปฏิกิริยาที่กำแพงมีค่าเป็นเท่าใดก็คือถาม NA ฮะ N ห้อย A เนี่ยนะฮะมันมีค่าเท่าไหร่นะฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่โจทย์ถามในวันนี้นะฮะ โอเคนะครับเรียบร้อยสำหรับเรื่องของข้อมูลตรงนั้นคราวนี้ต่อไปครับเรามาดูทีครับว่าแล้วตรงไหนล่ะที่เราจะกำหนดให้เป็นจุดหมุนก่อนนะฮะอันนี้สำคัญมากเลยลูกเราต้องมาดูว่าเราจะทำให้ตรงไหนเป็นจุดหมุนแน่นอนนะฮะเชื่อเหลือเกินว่าต้องเป็นจุดไหนฮะจุด B นั่นเองก็คือจุดที่ครูอ้อมชี้อยู่ตอนนี้ลูกที่มุม37ตรงนี้แหละเราจะกำหนดตรงนี้ให้เป็นจุดหมุนครับทำไมไม่กำหนดจุด NA กำหนดได้ไม่ได้ลูกแต่ว่า N ห้อย A เนี่ยมันเป็นคำถามเพราะโจทย์ถาม N ห้อย A ลูกนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องกำหนดที่จุด B เป็นจุดหมุนนะฮะคราวนี้นะครับหนูสังเกต L ครับ L คือความยาวของไม้นะฮะมันอยู่แนวนี้ คราวนี้นะฮะเสร็จปั๊บเมื่อตรงจุด B เป็นจุดหมุนนะฮะถามว่าแล้วตรงไหนทำให้เกิดโมเมนต์บ้างก็คือตรง60นิวตัน กับ N ห้อย A ถูกไหมฮะตรงจุดนี้จะทำให้เกิดโมเมนต์ครับนะคราวนี้ต่อไปครับเราต้องดูต่อนะครับว่าแล้วเมื่อมันทำให้เกิดโมเมนต์แล้วเนี่ยมันสามารถที่จะนำไปแทนค่าในสูตรโมเมนต์ได้หรือไม่ แทนได้ไม่ได้หนูก็ต้องดูว่าแรงนั้นตั้งฉากกับ L หรือยัง ถ้าเรามอง60นิวตันก่อนนะลูกปรากฏว่าไม่ตั้งฉากครับเมื่อไม่ตั้งฉากเนี่ยนะฮะหนูก็ต้องแตกเวกเตอร์ครับให้มันไปตั้งฉากกับ L ไว้ได้ หลายคนมีคำถามแทรกกับครูอ้อมว่าครูอ้อมครับมันอยู่ในแนวแกน y แล้วนะครับมันจะต้องแตกอยู่เลยครับไอ้นี้ต้องแตกลูกเป็นข้อยกเว้นนะฮะในเรื่องโมเมนต์ลูกเพราะว่าในเรื่องโมเมนต์เนี่ยแรงที่จะนำมาแทนค่าในสูตรนี้ได้ต้องตั้งฉากกับ L แต่มันไม่ตั้งนะฮะหนูก็ต้องทำให้มันตั้งฉากกับ L เสียก่อนนะฮะอันนี้เป็นข้อยกเว้นจากเรื่องที่เคยเรียนมานะฮะ คราวนี้ต่อไปนะครับแตกอย่างไรวิธีการนะลูกเส้นที่1ให้หนูลากขนานกับไม้ครับหรือขนานกับคานมาคือเส้นนี้ฮะเส้นที่2ให้มันตั้งฉากกับคานหรือไม้นะฮะก็คือตรงนี้ฮะครูอ้อมทำสัญลักษณ์ตั้งฉากก็แล้วนะลูกก็จะออกมา2เส้น ต่อไปนะฮะ ตอนนี้เนี่ยมันไม่สามารถแตกเวกเตอร์ได้เพราะยังไม่มีมุมนะฮะที่ติดกับ60นิวตันเพราะฉะนั้นใช้มุมไหนมุมเดียวเลยลูก37นี่แหละนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะหนูยก37ตรงนี้นะลูกมาใส่ฝั่งตรงข้ามนะฮะก็คือตรงนี้ลูกนะฮะเมื่อตรงนี้37ตรงนี้จะ37ด้วยเพราะฉะนั้นครูอ้อมก็เลยลากมาบอกว่าอ๋อเนี่ยนะมัน37แล้วนะนะฮะยกขึ้นให้ดูนิดนึงนะฮะตรงนี้คือ37นะครับ คราวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะพอตรงนี้37ปั๊บเราก็จะได้มุมที่อยู่ติดกับเวกเตอร์ที่เราจะทำการแตกถูกไหมฮะนะคราวนี้ต่อไปเสร็จเรียบร้อยนะฮะวิธีคิดง่ายๆนะลูกถ้าเกิดลืมวิธีการที่ครูอ้อมสอนวันนี้ก็คือว่าตรงนี้ลูกมัน90มันคือสามเหลี่ยมมุมฉากหนูเห็นใช่ไหมแนวเนี้ย มันคือ90ตรงนี้37แสดงว่าตรงนี้คือ53ถูกไหมเล็กๆตรงนี้คือ53ทั้งหมดเนี้ยลูกมันคือ60เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะตัวทีครับทั้งหมดนี้คือ90ฮะ เมื่อตรงนี้53แสดงว่าตรงนี้เท่าไหร่ฮะ37นั่นเองนะฮะก็จะตรงกันถูกไหมฮะอ่ะนะครับนี่ก็คือบางคนถ้าลืมนะฮะแต่ถ้าคนที่ชำนาญแล้วเนี่ยเขาจะยกตรงนี้มาใส่ตรงนี้เลยนะครับโอเคเสร็จเรียบร้อยลูกได้มุมต่อไปแตกเวกเตอร์ลูก เส้นแรกครับคือเส้นนี้ไม่ติดมุม60นะฮะหนูก็เอา60คูณกับไซน์37ฮะ อีกเส้นหนึ่งนะฮะที่อยู่ติดกับมุม อยู่ติดกับมุม6มุม37นะฮะก็จะเป็นอะไรฮะ60 cos 37นั่นเองนะฮะอ่ะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะแตกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปแล้ววันไหนล่ะใช้ได้หนูก็ดูว่าตัวไหนที่มันตั้งฉากกับ L เราก็ใช้ตัวนั้นนะฮะ L คือแนวนี้ลูกตั้งฉากนี่ไหมสัญลักษณ์ตั้งฉากใช่ไหมครับแสดงว่าเส้นที่เราใช้ก็คือเส้นนี้นั่นเองนะฮะก็คือ60 cos 37นะครับ คราวนี้ต่อไปนะฮะตรงแรงตัวนี้เสร็จแล้วต่อไปหนูขึ้นไปดูที่แรงข้างบนก็คือตรงนี้ฮะ ตรงนี้เนี่ยนะครับ ทิศของ NA นะลูกมันจะพุ่งเข้าหา A นะครูวาดให้ดูตรงนี้นะฮะขยายความมาที่ตรงนี้นิดนึงจะได้รู้ทิศทางด้วยนะครับเพราะเราต้องใส่ทิศให้ถูกต้องนะฮะเพราะว่ามีผลมากเลยเหมือนกับอันนี้ลูกเห็นไหมตรงนี้นะครับการใส่ทิศเวกเตอร์ที่แตกออกมาก็อยู่ที่เวกเตอร์หลักนะฮะว่าเวกเตอร์หลักเป็นยังไงถ้าเวกเตอร์หลักตรงนี้มันพุ่งออกเราก็ใส่พุ่งออกเหมือนที่เราเห็นนะฮะ ส่วนต่อไปตรงนี้ฮะ NA เนี่ยก็ยังไม่ได้ตั้งฉากกับ L เพราะว่าหนูต้องแตก NA ครับนะเส้นแรกขนานไม้ลูกคือเส้นนี้เส้นที่2ตั้งฉากกับไม้ครับนี่ฮะสัญลักษณ์ตั้งฉากโอเคเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ต่อไปครับเราจะต้องนำมุมมาด้วยมันยังไม่มีมุมเลยตอนนี้วิธีคิดง่ายๆลูกดูนะเส้นนี้ กับพื้นตรงนี้นะลูกมันขนานกัน แล้วมีเส้นตรงเส้นนี้ลูกมาตัดปั๊บเข้าไป37ตรงนี้กับมุมตรงนี้ลูกเขาเรียกว่ามุมภายนอกกับมุมภายในตรงนี้คือมุมภายนอกตรงนี้คือมุมภายในขนาดย่อมเท่ากันเพราะฉะนั้นมันจะส่งผลให้ตรงนี้เป็น37นั่นเองนะฮะโอเคครูก็เลยใส่37ไว้นะครับ ต่อไปแตกเวกเตอร์ลูกเขียนทิศอะไรเรียบร้อยนะทิศก็พุ่งเข้าหา A ทั้งหมดเลยนะครับต่อไปเสร็จแล้วตรงนี้คืออะไรฮะ NA sin 37ทำไมเป็น NA sin 37ลูกเพราะมันไม่ได้อยู่ติดมุม37ก็เป็น sin ติดมุมก็เป็นอะไรฮะ NA cos 37นั่นเองนะครับเสร็จนะลูกในส่วนของการแตกเวกเตอร์นะ คราวนี้ต่อไปเสร็จแล้วแล้วอันไหนใช้ได้นะฮะหรืออันไหนที่ใช้ในแทนหรืออันไหนที่ใช้แทนนะฮะในสูตรโมเมนต์ฮะวันนี้ก็คือ NA sin 37เพราะอะไรลูก มันเป็นมุมอะไรฮะ เพราะว่ามันตั้งฉากกับ L ครับแค่นั้นเองนะฮะเพราะว่าเราใช้อันที่ตั้งฉากนะครับอันไหนไม่ตั้งฉากก็ใช้ไม่ได้นะครับ โอเคนะฮะคราวนี้ต่อไปนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะเราก็จะเข้าสู่การคำนวณลูกคราวนี้นะฮะเดี๋ยวผมขอเปิดกระดาษทดนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมก็จะเลื่อนขึ้นไปสักเล็กน้อยนะฮะ โอเคนะลูกเรียบร้อยแล้ว คราวนี้นะฮะก่อนแทนค่าในสูตรนะลูกทำอะไรก่อนเราก็ต้องมาเช็คว่า แล้ว60 cos 37เนี่ยลูกซึ่งเป็นตัวที่เราต้องนำไปใช้นั้นมันให้นะครับเกิดโมเมนต์ทวนหรือโมเมนต์ตามนะฮะสำหรับตัวนี้ครูวาดทิศให้ดูเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ครับมันจะมาทางนี้ลูก ส่วนอันนี้นะฮะก็จะไปทางนี้ลูกแสดงว่า NA sin 37ทำให้เกิดโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกา ส่วนอันนี้ทำให้เกิดโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกานะครับนะหนูก็กระชากลากดึงมาเราก็จะสู้รู้ครับว่าเนี่ยอันไหนเป็นทวนอันไหนเป็นตามนั่นเองนะครับ คราวนี้ต่อไปนะลูกรู้แล้วว่าไหนเป็นทวนเป็นตามนะครับเข้าสู่สูตรของเราเลยลูกวันนี้นะฮะเลื่อนนิดนึงนะครับ สูตรของเราที่ใช้ในวันนี้นะครับก็คือซิกมา m ตาม เท่ากับซิกมา m นะฮะ ทวนครับ ต่อไปนะฮะ วันนี้นะครับมีโมเมนต์2จุดลูกตาม1อันทวน1อันนะฮะเพราะฉะนั้นเราแทนค่าสูตรเลยลูกโมเมนต์มีสูตรคำนวณก็คือ F คูณ L ฝั่งนี้ก็มีอันเดียวลูก F คูณ L ต่อไปเราห้อยตัวเลขให้เรียบร้อยนะฮะอันนี้เป็นตามก็ไม่เป็นเลข1แล้วกันอันนี้ก็ให้เป็นเลข1ลูกแบบนี้นะฮะต่อไปเสร็จเรียบร้อยนะฮะแทนค่า F1 ลูกครูอ้อมจะให้60นิวตันเป็นเลข1นะฮะหรือว่าเป็นจุดที่1นะครับ อ่ะแทนแรงลูกแรงที่เรานำมาใช้ในวันนี้นะฮะณจุดนี้คืออะไรลูก60 cos 37ลูก60 cos 37ต่อไปแรงตัวนี้เป็นแรงที่ตั้งฉากนะครับต่อไปนะฮะคูณค่า L1 ลูก L1 ของแรงตัวนี้อยู่ที่ตรงไหนนะฮะจุดหมุนอยู่นี่ลูก L1 วัดจากจุด B ไปตั้งฉากกับ F 60 cos 37 กี่เมตรลูกเมตรเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นคูณ1ลูกนี่ก็คือค่า L1 นะฮะ ขออนุญาตเลื่อนขึ้นไปอีกสักนิดนะฮะบางคนไม่เห็นครับ คราวนี้ต่อไปฮะเท่ากับลูก F2 ครับทำไมครูว่าเพี้ยนเนาะตรงนี้ต้องเป็น2นะลูกไม่ใช่1นะครับเพี้ยนนะฮะเพี้ยนบ่อยช่วงนี้นะฮะF ห้อย2แล้วก็ L ห้อย2นะฮะ F2 คือตัวไหนฮะเลื่อนรูนิดนึงลูก ก็หมายถึงตัวนี้ครับ NA sin 37 ลูกใส่เข้าไปนี่คือค่า F2 นะฮะ NA sin นะฮะ37นะครับ ต่อไปนะฮะคูณกับ L2 นะฮะ L2 ก็คือวัดจากจุด B ไปหา NA sin 37 ลูกก็คือระยะนี้ถึงตรงนี้เลยกี่เมตรฮะ2เมตรนั่นเองนะครับก็คูณด้วย2นะฮะโอเคนะครับต่อไปเสร็จแล้วครูอ้อมขอเปลี่ยนตัวนี้นิดนึงนะลูกตรงนี้ให้เป็นทวนนะเพราะครูอ้อมใส่สลับด้านอยู่นะครับก็คือมีความเพี้ยนเล็กน้อยนะฮะวันนี้เพี้ยนเพี้ยนยังไงไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อันนี้เป็นตามลูกใส่ให้มันถูกต้องนะครับ ทวนกับตามนะฮะ โอเคฮะก็จะได้สมการออกมาดังนี้แหละลูกทั้งหมดนะฮะ คราวนี้ถัดมานะครับเสร็จแล้วต่อไปเราก็ทำการคำนวณต่อนะฮะ ต่อไปนะฮะ cos 37 นั้นนะฮะมีค่าเท่าไหร่บ้างอันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปดูตรงสามเหลี่ยมมุมฉากนะลูกครูว่ามีให้ดูเลยลูกนี่อยู่นี่นะฮะครูว่าวาดไว้เผื่อแล้วเผื่อบางคนลืมครับ นี่ฮะ วาดสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมาแล้วลูกแล้วก็ใส่ความยาวด้านนะฮะอันนี้ก็คงพอจะจำกันได้กันอยู่นะฮะ คราวนี้นะฮะสำหรับสามเหลี่ยมตัวนี้นะลูกนะมันจะใช้อัตราส่วนของพีทาโกรัสก็คือ3 4 5 5เนี่ยใส่ไว้ด้านนี้ลูกส่วน3กับ4ใส่ตรงไหนลูกเทคนิคง่ายๆมุมน้อยความยาวด้านมาก นะฮะมุมมากความยาวด้านน้อยนี่ฮะง่ายๆเลยต่อไปแทนค่าสิลูกคราวนี้60คูณกับ cos 37 cos 37ก็คือยืนที่มุม37แล้วนึกถึงสูตร cos ครับ cos มีสูตรว่าไงลูกชิดฉาก4ส่วน5 คูณ1นะฮะ ต่อไปฮะเท่ากับ n นะฮะห้อย a นะครับเพี้ยนเหมือนเดิมนะลูกตรงนี้ n ห้อย a นะครับนะเขียนผิดเหมือนเดิม n ห้อย a นะฮะคูณกับไซน์37นะฮะไซน์37ยืนที่มุม37ครับไซน์มีสูตรคำนวณคือข้ามฉากนะฮะ3ส่วน5ครับแล้วก็คูณด้วย2ลูกโอเคเรียบร้อยนะฮะนี่ก็คือกระบวนการแทนค่าของเรานะฮะคราวนี้ครูอ้อมก็จะให้ดูเฉพาะกระดาษทดครูอ้อมอย่างเดียวแล้วตอนนี้ คราวนี้ต่อไปนะครับเราก็ตัดเลขคำนวณกันต่อไปนะฮะดูซิว่าสุดท้ายแล้วได้อะไรออกมานะฮะ515ลูกอันนี้5 12เป็น60 12คูณ4คูณ1ได้อยู่ที่48นะฮะเท่ากับฝั่งนี้ลูกn ห้อย a ส่วนเป็น1นะฮะ2ตรงนี้ก็ส่วนเป็น1นะครับ3คูณ2ได้6 6คูณ n ห้อย a ได้เป็น6 n ห้อย a ฮะ หารด้วยอะไรฮะหารด้วย5ลูกแบบนี้นะฮะ ต่อไปนะครับกำจัด6และ5ออกจาก n ห้อย a ครับกำจัดอย่างไรก็เริ่มต้นที่กำจัด5ก่อนนะครับเพราะ5อยู่ไกลจากตัวแปรมากกว่า6นะฮะเราก็คูณ5ทั้งสองข้างเพราะ5มันหารเราก็คูณลูกแค่นี้เอง นะแบบนี้นะฮะ คราวนี้ต่อไปนะฮะเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็ตัดไปฝั่งนี้ก็จะเหลืออยู่ที่ 6n ห้อย a ครับ ส่วนฝั่งนี้นะฮะให้เป็น48คูณ5ไว้เหมือนเดิมลูกไม่ต้องหาผลคูณเดี๋ยวรอตัดเลขอย่างเดียวนะฮะดูซิว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะมันจะออกมาเท่าไหร่นะฮะต่อไปเราจะกำจัดเลข6ลูก6มันคูณหนูก็เอา6หารนะฮะทั้งสองข้างลูกแบบนี้ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะฮะต่อไปครับเราก็ตัดเลขลูกตรงนี้จะได้เป็น n ห้อย a ต่อไปตัดเลขซิว่ามันได้อะไรนะฮะ6 1 6 6 8 48ลูก8คูณ5ได้เท่าไหร่ฮะ40นิวตันนั่นเองนะฮะนี่คือคำตอบนะฮะในข้อนี้ลูกคราวนี้ก็ลอกคำตอบกันลงไปนะฮะ ให้ดูส่วนแรกก่อนนะครับเผื่อบางคนยังไม่ได้ลอกทีนี่คือเริ่มต้นฮะ โอเคต่อไปดูส่วนบนลูกคราวนี้ ส่วนล่างครับไม่ใช่ส่วนบนพูดเพี้ยนมากเลยนะฮะตรงกันข้ามไปหมด โอเคนะลูกเสร็จเรียบร้อยนะฮะคราวนี้ต่อไปนะลูกเดี๋ยวเราก็จะพลิกนะฮะกลับไปดูหน้าถัดไปแล้วลูกคราวนี้ ก็คือหน้าที่50นะฮะ หน้าที่50ตรงนี้นะฮะสำหรับข้อที่40นะลูกนะข้อที่40นั้นเนี่ยจะเหมือนกับข้อ39นะลูกที่ครูอ้อมเฉลยไปนะฮะแค่นั้นเองแค่มันถามว่าแรงปฏิกิริยาในแนวระดับที่พื้นนะฮะก็คือถาม n ห้อย b ลูกอันนี้ให้หนูตอบมาส่งครูอ้อมแล้วกันนะครับว่าเป็นเท่าไหร่นะฮะนะ โอเคครับเสร็จไปฮะคราวนี้เรามาดูกันต่อในข้อที่ อื่นๆบ้างนะฮะนะเช่นข้อ 41 อย่างเงี้ยข้อ 41 เนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับไม่ได้ต่างอะไรไปจากสิ่งที่ผมอธิบายไปในข้อที่ 39 นะฮะอันนั้นเราก็คงจะพอจำกันได้อยู่นะฮะนะ คราวนี้เรามาดูในข้อที่41นะลูกอีกสักข้อหนึ่งนะฮะดูข้อที่41ด้วยกัน ก็เป็นโจทย์คล้ายๆกันนี่แหละครับนะก็ไม่ได้ต่างอะไรไปจากที่ครูอ้อมเฉลยไปก่อนหน้านี้นะฮะข้อนี้โจทย์ถามอะไรดูคำถามด้วยกันนะฮะจงหาว่าแรงปฏิกิริยาในแนวดิ่ง นะครับ ที่พื้นมีค่าเท่าใดนะฮะซึ่งก็คือโจทย์ถาม n ห้อย b ฮะโจทย์ได้ถาม n ห้อย b คือตัวนี้ลูกวาดทิศมันเรียบร้อยมันจะพุ่งเข้าแบบนี้นะฮะ คราวนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูในข้อ 41 ด้วยกันวิเคราะห์ไปด้วยกันดูนะฮะว่าข้อนี้สุดท้ายแล้วนะฮะจะตอบอะไรนะฮะออกมานะครับถามว่ายากไหมครูว่าไม่น่าจะยาก นะครับสำหรับข้อนี้นะ ก็บอกว่า AB เนี่ยนะฮะเป็นไม้สม่ำเสมอยาว2เมตรนะลูกในข้อมูลโจทย์ใส่ให้แล้วนะครับหนัก60นิวตันนะครับเหมือนเดิมมาพิมพ์ผิดอีกแล้วนะฮะตรงนี้60นะฮะ ต่อไปนะครับปลายข้างหนึ่งพิงกำแพงลื่นและปลายอีกข้างหนึ่งนะครับวางบนพื้นราบที่มันมีความฝืดนะครับโดยไม้เอียงทำมุม37องศาเหมือนเดิมนะลูกก็คือตรงนี้นะฮะเป็น37องศาลูก จงหาว่าแรงปฏิกิริยาในแนวดิ่งที่พื้นมีค่าเป็นเท่าใด โจทย์ถามตรงนี้ง่ายไหมง่ายครับ หลายคนสงสัยครูอ้อมค่ะมันง่ายยังไงคะมันยากนะครับเพราะเป็นภาพเหมือนเดิมเลยค่ะ ข้อนี้นะลูกหนูดูคำถามโจทย์ถามตรงไหนโจทย์ถาม n ห้อย b นะครับว่า n ห้อย b นั้นเนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่ ถูกไหมฮะ ต่อไปเมื่อโจทย์ถาม n ห้อย b นะฮะเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าแล้วคิดอย่างไรต้องทำอะไรไหมง่ายลูกข้อนี้ง่ายมาก ไหนลองตอบครูอ้อมสิทำไมมันถึงง่ายไหนลองตอบมาสักคนหนึ่ง ง่ายไหมง่ายลูกหนูสังเกตตัวนี้สิ ตามกฎสมดุลนะฮะ ข้อนี้ถามว่าเราต้องคำนวณนะฮะโดยใช้สูตรนะฮะซิกมา m time เท่ากับซิกมา m ทวนไหมนะฮะตรงนี้บอกเลยว่าไม่ต้องครับทำไมลูกเพราะเราสามารถตอบได้เลยฮะ โจทย์ถาม NB ใช่ไหมNB เนี่ยลูกมันมีทิศขึ้น60นิวตันมีทิศลงเพราะฉะนั้นตามหลักสมดุลเนี่ยนะฮะแรงขึ้นเท่ากับอะไรฮะแรงลงเพราะฉะนั้นเมื่อตรงนี้เนี่ยนะครับมันสวนทางกันนะฮะเราก็แทนค่าได้เลยว่า NB คือ60นิวตันลูกอันนี้ตอบได้เลยนะครับง่ายครับข้อนี้นะฮะแรงขึ้นเท่ากับแรงลงไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะลูกเราก็ต้องดูว่าโจทย์มันถามอะไร แบบไหนในข้อก่อนหน้านี้ที่อธิบายไปเนี่ยนะฮะโจทย์ไปถาม n ห้อย a นะครับนะโจทย์ถามตัวนั้นเลย นะฮะเพราะว่าเราก็ต้องทำอะไรเยอะแยะนะฮะ โอเคนะฮะเสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับข้อที่41ลูกคราวนี้ต่อไปนะฮะเสร็จแล้วเราไปดูกันต่อในหน้า51นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนหน้านะครับ ส่วน หน้า 51 นั้นเนี่ยนะฮะจะเริ่มต้นที่ ข้อ 9.42 ลูกมันจะเริ่มต้นด้วยข้อนี้นะฮะซึ่งข้อนี้นะฮะครูอ้อมก็จะให้พวกเราเนี่ยหาคำตอบมาให้ครูอ้อมดูว่าตอบอะไรโจทย์ถามอะไรมาดูด้วยกันซิจงหาว่าแรงปฏิกิริยาที่พื้นนะฮะมีค่าเท่าใดนะฮะในข้อที่ 42 อันนี้ให้ไปตอบเองแล้วกันนะฮะ ว่าน่าจะตอบอะไรนะฮะ คราวนี้เนี่ยนะครับสำหรับข้อนี้นะครับเดี๋ยวมาดูคำถามกันสักเล็กน้อยนะฮะจงหาว่าแรงปฏิกิริยาที่พื้นนะครับเป็นเท่าใดนะลูกในข้อนี้นะฮะนั่นคือสิ่งที่โจทย์ถามเรานะครับข้อนี้เดี๋ยวดูคำถามดีๆซิมันถามลึกไหมนะฮะเดี๋ยววิเคราะห์กันสักนิดนึงจงหาว่าแรงปฏิกิริยาที่พื้น มีค่าเท่าใดมันก็จะคล้ายๆข้อ41เมื่อกี้นะฮะจะตอบไปเลยก็คือ60นิวตันแต่ข้อนี้นะฮะอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นนะฮะคิดว่านะ ข้อนี้นะฮะให้หนูลองตอบมาดูแล้วกันนะครับนะ สำหรับแบบต่อไปนะลูกเดี๋ยวให้ข้ามมาดูข้อที่43เลยนะฮะนี่คือข้อที่43ฮะ ข้อที่43เนี่ยนะครับบอกว่า AB เนี่ยนะ เป็นคานสม่ำเสมอ นะครับยาวทั้งหมดใน4เมตรด้วยกันนะครับหนัก100นิวตันนะฮะโจทย์บอกมาเรียบร้อยแล้วก็ใส่ในภาพแล้วด้วยนะฮะปลายข้างหนึ่งยึดติดกับบานพับนะฮะที่กำแพงและปลายข้างหนึ่งผูกติดนะฮะดังภาพมีน้ำหนัก250นิวตันแขวนอยู่นะฮะแรงดึงในเส้นเชือก T มีค่าเท่าใดนะฮะโจทย์ถามสิ่งนี้นะครับ คราวนี้นะครับสำหรับข้อนี้เนี่ยนะฮะ ถามว่าเราต้องใช้โมเมนต์ไหมนะครับนะใช้แน่นอนข้อนี้ใช้โมเมนต์แน่ๆนะครับเพราะอะไรหนึ่งละมันมีเรื่องคานเข้ามาละชื่อชัดเจนเลยคานก็ต้องโมเมนต์อยู่แล้วโดยธรรมชาติลูกแต่คราวนี้เราดูครับโจทย์ถามตัว t เราต้องทำอะไรกับตัว t ไหมคำตอบคือต้องทำ นะฮะเพราะอะไรเพราะว่า t ตัวนี้ไม่ได้ตั้งฉากกับ L หรือคานเลยแม้แต่น้อยแล้วก็ไม่ได้อยู่ในแนวแกน x แกน y ด้วยนะฮะเพราะว่าหนูต้องแตก t ออกมาลูกตรงนี้เป็นเซตา นะฮะเพราะว่าเราก็แตกออกมา2เส้นเส้นแรกคือเส้นนี้ลูก แล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะลูกก็คือเส้นนี้เดี๋ยวครูอ้อมลากยาวเลยนะทับกับไอ้ตรงนี้นะฮะดำๆนี่นะฮะลากยาวมาตรงนี้เลยนะฮะ นะฮะ ต่อไปนะฮะตรงนี้คืออะไรตรงนี้ก็คือ t sin เซตา ห่างไม่ติดมุมก็เป็น sin ตรงนี้ติดมุมก็จะเป็นอะไรลูก cos นะเพราะฉะนั้นเขียนเลยฮะ t cos เซตา โอเคเรียบร้อยนะฮะนี่ก็คือ ภาพที่เราได้ออกมานะครับ คราวนี้ต่อไปนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยแล้วเราจะให้ตรงไหนเป็นจุดหมุนดีนะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่สำคัญเลยทีเดียวนะฮะ <coughs> จุดหมุนนะครับก็คงหนีไม่พ้นจุด A ลูกจุดหมุนก็จะเป็นตรงนี้นะฮะเขียนเลยนะฮะนี่คือจุดหมุนลูกตรงนี้ นะฮะจุดไหนที่ถูกตึงก็ต้องให้ตรงนั้นเป็นจุดหมุนไปเลยนะครับจะได้คิดง่ายๆนะครับ ต่อไปฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะแล้วเราจะนำแรงใดมาใช้ในเรื่องโมเมนต์บ้าง <coughs> อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะฮะ หนูก็ดูว่าแรงไหนบ้างล่ะที่ตั้งฉากกับ L L คือตรงนี้ลูกนี่คือ L ตัวร้อยตั้งฉากแน่นอนมันทำให้เกิดโมเมนต์ลูกที่จุดที่1 <coughs> ต่อไปฮะ250นิวตัน ก็ ตั้งฉากกับ L เช่นกันนะฮะตรงนี้ก็ทำให้เกิดโมเมนต์จุดที่2ฮะ ต่อไป T sin เซตาก็ตั้งฉากกับคานตรงนี้ทำให้เกิดโมเมนต์จุดที่3เพราะวันนี้มันจะทำให้เกิดโมเมนต์ทั้งสิ้นนะฮะก็คือ3จุดด้วยกันเลยทีเดียวนะฮะนะ3จุดเลย คราวนี้ต่อไปนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะเราก็ <coughs> มาเขียนสูตรกันเลยดูนะฮะว่า T วันนี้ของเรานะฮะจะได้เป็นอะไรออกมานะฮะนะ <coughs> คราวนี้ต่อไปนะลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย สูตรที่เราใช้นะครับก็คือซิกมา m ตาม <coughs> เท่ากับอะไรฮะซิกมา m ทวน โอเคเรียบร้อยนะฮะเราก็ใช้สูตรนี้แหละคราวนี้ต่อไปนะฮะเสร็จแล้วนะ ใครเป็นตามใครเป็นทวนนะฮะอันนี้สำคัญมากเลยลูกง่ายๆลูกหนูก็ลองกระชากลงมานี่กระชากมาปั๊บมันต้องมาทางนี้เลยฮะ พูดง่ายๆนะ ถ้าเราปิดอันนี้นะและอันนี้ออกไปใช่ไหมลูกปิดออกไปใช่ไหม แล้วปล่อยให้มันตกลงมาอันนี้ก็ต้องดึงมาทางนี้โดยธรรมชาติถูกไหมปล่อยให้ดึงให้มันตกลงมาตามธรรมชาติแสดงว่าอันนี้มาทางนี้ลูกวาดไปเลย นะผมวาดใส่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่วนต่อไปอันนี้ลูกปิดอันนี้และอันนี้ทิ้งเสียแล้วปล่อยให้มันตกลงมานะฮะเหมือนกันเลยนะฮะ ตัดเนี่ยนี้ทิ้งไปมันก็ต้องมาทางนี้นะฮะโดยธรรมชาติเพราะเนี่ยหนูต้องรู้ว่าใครเป็นทวนเป็นตามอันนี้สำคัญมากนะครับส่วนต่อไปอันนี้ครับถ้าตัดอันนี้อันนี้ทิ้งไปมันมาทางทิศนี้แสดงว่ามันขึ้นมาทางนี้ลูก โดยธรรมชาติถูกไหมเราก็ใส่ทิศทางอะไรให้มันเรียบร้อยนะฮะวันนี้ใครเป็นตามบ้าง นะฮะ ตัวที่เป็นตามก็จะมี2ตัวคืออันนี้กับอันนี้ลูกเพราะเราแทนค่าเลยแล้วกัน เริ่มต้นที่100ก่อนนะฮะ ก็ F 1 L 1นะฮะ บวก จุดที่2ลูกก็คือ F 2 L 2นะครูอ้อมใส่สูตรธรรมดาก่อนนะฮะ ต่อไปนะครับทวนนะฮะใครเอ่ย F 3คูณกับ L 3นั่นเองนะฮะแบบนี้นะฮะ ต่อไป F 1นี่นะฮะเท่าไหร่ก็คือจุดแรก100นิวตันลูกเราก็ใส่ไป100นึง คูณ L1 นะฮะ L1 นั้นจุดหมุนอยู่นี่ วัดจากจุดหมุนมาตั้งฉากกับ F1 ก็คือ100นิวตันกี่เมตร2เมตรลูกวันตรงนี้คูณ2ฮะนี่คือก้อนแรกฮะ มันจะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะฮะต่อไปเรามาดูที่ก้อนที่2นะฮะบวก F2 F2 คือ250คูณ L2 วัดจากจุดหมุนมาตั้งฉากกับ250 2 2 4ครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เท่ากับ F ห้อย3ซึ่งก็คือ T sin เซตา คูณ L3 วัดจากจุดหมุนมาถึง T sin 4 เมตรครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยฮะนี่ก็คือการแทนค่านะลูกในวันนี้นะฮะ คราวนี้ต่อไปนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะเรามาคูณดูสิลูก100คูณ2ได้เท่าไหร่ฮะ100คูณ2ได้อยู่ที่200ฮะ บวกครับ 1,250 คูณ4ได้ 1,100 พอดีลูกอันนี้ เท่ากับ t ไม่รู้ครับ ไซน์เซตาหลายคนสงสัยเอ๊ะครูอ้อมขาแล้วไซน์เซตามีค่าเท่าไหร่ลูกดูตรงนี้ฮะ ตรงนี้นะลูกมันคือสามเหลี่ยมมุมฉากเห็นไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเพราะฉะนั้นไซน์เซตาวันนี้เราจะต้องใช้สูตรของไซน์ในการหาลูกให้ยืนที่มุมเซตาแล้วนึกถึงสูตรไซน์ไซน์คือข้ามฉากหลายคนสงสัยครูอ้อมครับด้านนี้ยาวเท่าไหร่นะฮะ3อันนี้4อันนี้ก็ต้องเท่าไหร่ลูก5นั่นเองจริงไหม3 4 5เพราะฉะนั้นไซน์เซตายืนที่มุมเซตาสูตรไซน์คือข้ามฉาก3ส่วน5ลูกเพราะตัวนี้เราแทนด้วย3ส่วน5นะครับ แล้วก็คูณ4เข้าไปแบบนี้นะฮะเสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับการแทนค่าจุดต่างๆคราวนี้ต่อไปนะฮะ100บวก 1,100 ก็ได้ 1,200 ลูกตรงนี้เขียนไป 1,200 เท่ากับตรงนี้ส่วน1นะลูกอันนี้ก็ส่วน1นะฮะก็คูณกันหมดเลย3 4 12ได้อยู่ที่ 12t ส่วนอะไรฮะส่วนเป็น5ลูกจะได้ออกมาแบบนี้นะฮะ ต่อไปนะครับกำจัด5ลูกออกจากตัว t 5มันหารหนูก็เอา5คูณทั้งสองข้างกับสมการแบบนี้นะฮะ โอเคนะ ต่อไปเสร็จแล้วตรงนี้ไม่ต้องหาผลคูณลูกกระชากลงมาเหมือนเดิมในรูปผลคูณคือ5คูณ 1,200 ฮะเท่ากับอันนี้ก็ตัดกันหมดเหลืออยู่ที่ 12t ถูกไหม คราวนี้ต่อไปนะฮะ12กำจัดออกจาก t ลูก12มันคูณหนูก็เอา12หารนะแล้วก็เอา12หารทั้งสองข้างแบบนี้นะฮะตัดไปปั๊บตรงนี้ก็จะเหลือ t ฮะส่วนตรงนี้ก็ตัดปึ๊บปึ๊บ12 1 12และ0 2ลูกไม่ต้องหาลูกเอาไปใส่เลยและนำ5ไปคูณ100ครับได้อยู่ที่เท่าไหร่ฮะ500นิวตันนั่นเองโอเคเสร็จเรียบร้อยนะฮะนี่คือคำตอบของข้อนี้ลูกลอกลงไปนะครับ โอเคนะครับคิดว่าคงลอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับครับสำหรับวันนี้นะฮะเวลาก็ได้หมดลงพอดีนะครับเดี๋ยวครูอ้อมก็จะขอจบบรรยายไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้านะครับสำหรับคลิปในเรื่องต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ